อ้าปากหวอมาเลยเว้ย
โอ้ยบักลิเกลงโลกเอ้ย
โอ้ยสิได้ทอดเนตรวะนี่
เชิญทอดเนตรพระเจ้าค่ะ
<laughs> กะบาอยู่ดอกโอ้ยแฝดสี่แต่คือเอาก็เป็นหน่อยๆแต่ดิ
สงสัยนอนขดโอ้
<laughs> หยาดอยู่ดอก
มุนเกี้ยวพระเจ้าค่ะมุนเกี้ยว
ทอดเนตรเบิ่งกันนะที่นาคือเราหรือนาคือมีเนาะจ้าเอ เฮ้ย คุณสั่ง
อ้าว
ฮะเอามาเอง
เนี่ย
พวกโตสองคนการนี้ยังไงนี่ จะได้จังเอาหมาหน่อยไม่ให้เขาทอดเนตรทั้งสี่ฮะ มึงสองคนประหยัดตายสมองฮะเอามา
พระองค์พระองค์พระองค์ พระองค์ พระองค์อย่าเผาส่งกิ่วพระเจ้าค่ะ
มึงเกี่ยวได้ไงฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้พระมเหสียักษ์ขี้พระจะมาชี้แจงแถลงไขเองพระเจ้าค่ะ
เกี่ยวเอียงกันกับไปขี้วะ
รอดนะกู
เศร้าแน่ท้อ
อุ้ยเสด็จพี่ เสด็จพี่เป็นอะไรพี่คะ
ทรงกิ้วไม่เห็นเหรอทรงกิ้วเนี่ย
เกี่ยวมากใช่อย่างนี้เชียวเหรอ
โอ้ยมาหล่อเล่นอีก
เสด็จพี่ เอา ผู้ใดสิไปล่อเล่นอยูหัน เรื่องนี้มันเป็นความจริงนะ
อ่ะ
น้องแอบฟังอยู่เด้อเรื่องทั้งหมดมันเป็นความจริง เสด็จพี่เห็นนั่นก็คือความจริง แม่นแล้ว เรื่องนี้มันต้องมีคนตายเกิดขึ้นแท้แน่นอน
สองบักนั้นตายแท้
คนที่มันต้องตายเนี่ยก็คืออีปทุมมาเท่านั้น
เดี๋ยว
เมียสุดที่รักของเสด็จพี่มันไฟต่ำมันไปสมสู้กับสัตว์
โอ้ย
มันจะได้ออกลูกมาเป็นหมาดิพี่คะเสด็จพี่
โอ้ย คนดีๆยุ่ใส่จะมาออกลงเป็นหมาสิฮะ
เสด็จพี่ เอาแต่คนดีๆน่ะล่ะมันไฟต่ำแหม มันไปสร้างกันกับหมาแหมมันจะออกลูกมาเป็นหมา
มีหลักฐานยุ่ใส่กันบ่
เป็นไปว่าไรหรอก
นี่ได้หลักฐานไม่ต้อง
เพคะเฮสี
อามาสนมเห็นเบิด
น้องปีหมายความว่าไงฮะ
ถวายบังคมเพคะเหนือหัวเพคะ สิ่งที่แม่ทัพผู้ใดเห็นก็คือ เป็นเรื่องจริงทุกประการนะเพคะพระองค์นี่คือเป็นบุตรของมเหสีปทุมมาเพคะ
นั่นแล้วพี่คะเสด็จพี่
โอ้ย
นั่นแล้วพี่คะ
ขอเดชะพายามาพงเก่าพระองค์อย่าเพิ่งทรงฟังคำข้างเดียวพระเจ้าค่ะ
ได้มาหลอด เขากับวายจังสั่นละ ออกสิ
ครับ
ไปน้ำตกทุบมาออกมาหาเขาเดี๋ยวนี้ไป
รับด้วยเก้าพระเจ้าค่ะเดี๋ยวกันลูก
เสด็จพี่
มเหสีปทุมมา
ใจเย็นๆนะพี่คะเสด็จพี่
พร้อมด้วยสนมนางในขอพระองค์เดี๋ยวนี้เร็ว
มันสีเด่นได้จังไหน
ไป
ไพ่ฟ้ารัศดรหูเขาเสียจังไหนกันเนี่ยฮะ
คนมันเห็นผิดมันมาบอกความจริงเดี๋ยวพี่คะ
ถวายบังคมพี่คะเสด็จ
นั่น
จะมากันดีด้วยกันปทุมา
ยิ้มเปื่อยๆมัน
ปทุมาเอ้ย ไพ่ฟ้ารัศดรเสนามาทั้งหลายนี่ คือหาว่าจะไปสมสู่กับสัตว์มา จนไม่ได้คลอดลูกออกมาเป็นหมาหน่อยสี่ตัวสี่ ความจริงมันเป็นจังไหนบอกมาผมดูฮะ
เสด็จพี่เบาเรื่องอย่างพี่คะ ว่าเป็นความจริงเลยพี่คะเสด็จพี่
เออก็ว่าอยู่
ตอนแล้ว
ปทุมมาถูกใส่ลายพี่คะเสด็จพี่
หลักฐานชัดเจนนะคะ
เสด็จพี่ตอนปทุมมาสิคอดพวกเสนาได้เอาผ้ามาปิดตาปทุมมาไว้
นะ
นั่น
พอแล้วนะ
นั่น
นะ
เสด็จพี่ บ่แมนเลยพี่คะจังได ถ้าว่าแม่เป็นไปบ่ได้พี่คะเสด็จพี่
หูของปทุมมาได้ยินเสียงไห้เป็นเสียงคนอยู่เลยเพคะเสด็จพี่
อ้าว ปทุมมา
บ่เป็นความจริงเลยเพคะ
คันว่าได้ยินเสียงลูกเสียงคนอีหลีใส่ละโลกของเฮาดี
แม่นแล้ว
ฮะ
ลูกมึงอยู่ใส
ปทุมมาบ่ฮู้ว่าเขาเอาลูกไปใส่เพคะเสด็จพี่
เอา
เสด็จพี่ สูเห็นบ้างสูเห็นบ้างมีพยานมาเอา
ผู้ใดผู้ใดแน่
นั่น
คันว่าเจ้าคลอดลูกออกมาเป็นคนอีหลี
ว่าไม่ค่อยเห็นจะคนพี่คะ
สนม อยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่ฮะ
เสด็จพี่ปทุมมาถูกใส่ลายเพคะ
ปทุมมา
มันใจ
พี่ถามอีกเทีนึง ลูกของเฮาอยู่ใส่ ใส่ละคนนะฮะ
ปทุมมาบ่ฮู้เพคะว่าลูกไปใส่
ปทุมมา กูเว้าดีกันแล้วกูถามดีกันแล้ว ปาดโทษไพ่ติใส่ไฟต่ำไพ่ติเสือเขาบอกของมึงอยู่หันได้เหมือนมันมีหลักฐาน ปาดโทษ ปทุมมาเอ้ย หักในใจนะของอายมีหน้าใจบอกให้อุ่น หวังเธอทุนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย
เสด็จพี่
แต่เดี๋ยวนี้ จิตใจจำว่าสหายไปสมสู่กับม่อนสัตว์
โอ้ย
เบิ้งเบิ้งนี่
บ่เป็นความจริงแล้วพี่คะเสด็จพี่บ่เป็นลูกของเฮาพี่คะ
ฮะ ปาดโทษ ออกลูกมาเป็นหมา มาสวดซ้ำเนาะเอาหาย มึงใส่กูวางไหนเนี่ยฮะมึงใส่กูวางไหน
วันนี้
มึงใส่กูวางไหน ฮะ กูเป็นถึงกษัตริย์ อับอายประชาชี ให้งูไปเห็น
พี่
เขาสิวางกูวางไหนกูเสียวหนาไปใส่ดีฮะปาดโทษ
บ่เป็นความจริงพี่คะเสด็จพี่
มึงหนีไป มึงหนีออกจากเวียงจากวังไปหนี อย่ามาใจเนื้อต้องกูเสนียดจังนั้นจะแพ้เพื่อนกู มึงเอามามึงเอามามึงเอาลูกมาของมึงหนีไป ไปเลยนะ ไปเลยนะ บอกอามาตย์เอง
พระเจ้าค่ะ
บอกคุณสร้าง
เสด็จพี่
มึงฟังกูไว้ให้ดี กูจะหนีไปประหารมาจะเข้ากูปวดหัวกับเรื่องนี้ซะเหลือเกิน
เสด็จพี่พี่คะ
ขั้นกูกลับขึ้นมา กูเห็นนายปทุมมาอยู่นี่นะ
บ่เป็นความจริงเลยพี่คะ
มึงสองคนนี่ ตาย ไป นี่ไป อาคี
พี่คะเสด็จพี่
เรื่องนี้นะพี่ใส่เจ้าจัดการ
ได้ไหมคะ
สีขาสีแกงสีตบสีตีสีจังไหนกับมันก็ตามนะ
โอ้ตายได้ไหมคะเสด็จพี่น้อง
ไปยายพี่ได้เห็นหน้าฐาน อามาละ พาเฮาหนีเข้าไปเอาผ่านไปจะเข้า กูไม่อยากเห็นหน้ามันแล้ว สู่สองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนนี่เนี่ย ไป
โอ้ย พระองค์ควรที่ภูมิใจได้ลูกเป็นมา
เดี๋ยว กูเริ่มบอกว่า
พักผ่อนหลายๆนะพี่คะเสด็จพี่
นี่ยังไง โอ้ยใจขาดตายได้ไหมเนาะ
ไม่ยังอะมัน
เอสีพระเจ้าค่ะ
พระเหสีใจดำ
ไม่ยังใจดำแล้วไม่ยัง
เขาว่าคนใจดำตูดดำด้วย
โอ๊ย ดำก็ผมเจ้ากันแล้วกันละ อีปทุมมา อุ้ยแม่นม มันร้องไห้นะแม่นม
อุ้ยมันบีบน้ำตา เรียกร้องความสงสารนะคะเหสี
มันเรียกร้องความสนใจอีนี่นั่นล่ะ
อะไรไปคะ
ผู้ใดสิไปสงสารมันอยู่หัน มันแฮกโตมันเองแหม มันไปตาม มันไปสมสู่กับหมา มันจะออกลูกมาเป็นหมา <laughs> มึงมีแนวสิเบาบอ
พี่อาคีใส่ลายบนทุ่มมา
ว้าย ผู้ใดใจไหลมึงอยู่หัน
พี่อาคีเอาลูกบนทุ่มมา
มึงอย่ามาเบาเด้อ
ไป
มึงน่ะเงาหัวสิบ่มีอยู่แล้ว มึงอย่ามาเบาให้กูกันแล้วกัน อีปทุมมา มึงไปตามเอง อีกาลีบ้านกาลีเมือง เสด็จพี่เป็นฮอดพระราชา มึงเป็นฮอดพระมเหสี มึงเฮ็ดต่อแบบนี้มึงบ่อายประชาราษฎร์กูถามแน่
ปทุมมาผู้ใดเป็นคนเห็นพี่คะ
มึงบ่ต้องมาเว้า มึงบ่มีสิทธิ์เว้าใดๆทั้งสิ้น และอีกอย่างนะ กูสิบอกความในใจที่กูอัดอั้นตันใจมาโดน ตั้งแต่มึงเข้ามาในเวียงในวังเนี่ย กูกับเสด็จพี่เนี่ยบ่เคยมีความสุขเลย เสด็จพี่หักมึง เสด็จพี่บ่เคยหักกู เสด็จพี่บ่เคยสนใจกู เสด็จพี่สนใจแต่มึง แล้วกูล่ะ กูล่ะสิรู้สึกจังใด
เข้าแล้ว
กูล่ะสิเจ็บปวดแค่ไหนมึงรู้บ่ และอีกอย่างนะ ถ้ามึงสิเสนอหน้าเสอะขึ้นมาเป็นพระมเหสีเทียบกับกูแล้วก็ มึงน่ะฝันไปเลย ตายหามึงก็บ่ได้ ตายนะมัน
พระเจ้าค่ะ
เอาอีนี่ไปประหาร
ครับผมครับ
ถ้ามันยังอยู่นะ มึงคอขาดบ่ขาดแต่คอสู้ขาดหอดหาผู้สุด
เว้ย แห่งหนาวแห่งเหลือหน่อย
ถ้ากลับมากูยังเห็นมันนะสู้ตาย ไป ไปไกลๆไปไกลๆกลับไปทางนั้น
ลบไปสู้
ซุปขี้ขาทั้งหลายแหละ
อีปทุมมา
อุ้ย
อีผู้หญิงบ่ดี มึงรู้ว่าฮะ กูนี่ เลี้ยงมาเหสีอัคคีมาแต่อ่อนแต่อ่อนกูหักกูแพงซ้ำใดฮะ มึงมาทำได้จิตใจมาเหสีกูได้ยังไงไอ้สันดาน บ้า กูอดทนรอวันนี้มาโดนแล้ว
ป้า
มึงเตรียมโตเลย มึงเตรียมตัวตาย ไป
คำพูดคุณเป็นประโยชน์ต่อชั้นศาล
<laughs> ลาบปากกูแล้วเว้ย
โวนโอ้ยบักโลกจิต
หน้าตาของเจ้า ก็ยังสดสวยงดงามอยู่เลย
อำมาตย์หืน
ขั้นเท่าสิขาที คือเสียดายแต่ว่ามาสร้าง
โอ้ย
เอาจังสิ เอาปทุมมาเนี่ยไปเสี่ยงไว้เฮา เฮาสิเก็บปทุมมาไว้แก้ขัดด้วย <laughs>
มันโลกจิต
ส่วนสนมพวกนี้ เอาไปฆ่าที่มีบัตร
เฮ็ดแนวอื่นได้อยู่
เอาไว้ผู้เดียว เอ็งไปแก้ขัดด้วย ช่วงนี้เรายิงของขาดอยู่
อุปาท
ข้างล่างบ่ออกมันคือคู่มันแก้วพด อูดลูดอัดลาดอยู่ <laughs> เดี๋ยวเขาสิลงไปโดมไว้อากาศก่อนเว้ย อย่าลืมที่เขาบอกเด้อ ไปละ
กูสิบอกเมียมึง
ผู้ใดอีกเมียกู
อีสุก
เขาบอกว่าปากันแล้ว
บอกอีนกก็ได้
เออเป็นอาญาติอยู่สัน
กูสิบอกอีนก มาสร้าง เราขอลองท่านเถอะ เราขอลองท่านอมาสร้างผู้ใจดี เราหวังว่าท่านจะมาเป็นคนเนรคุณคน การที่เป็นคนเนรคุณคนนี่มันบ่ดีเด้ บ่ต้องนั่งบ่ต้องนั่งเดี๋ยวสูตรเจ้าสิแตก เจ้าจำบ่ได้ติ ข้าวเจ้าเป็นหำโป่งเงา กับพระมเหสีต้องไปเอาหมอมาเป่าหำเจ้าจังแหวก ครั้งต่อมา เจ้าเป็นน้องใน กับมเหสีให้เงินเจ้าไปสีดยาจังเศร้าป่านนี้ เอาจังสี่ เรารู้กัน เจ้าไปทูลพระมเหสีเลยว่าท่านประหารเรียบร้อยแล้ว ประหารที่ปั๊บ เราสิพาพระมเหสีออกจากเวียงวังแห่งนี้ ไปอยู่กับจ่าหมู เห็น ไป บ่ต้องมากไม่เจ้าแค่ไปทูลเพิ่นว่า ประหารทิพแล้ว เราจะพาพระมเหสีนี่ออกจากเวียงจากวังเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามบ่ให้เจ้าเดือดร้อน เพิ่นมาแต่กอง เขาก็ตั้งชื่อว่าคำกอง เจ้าเอามาหน่อยไปเมียน เออยังกระซังไปเจ้าไปพูดเพิ่นจังสันเด้อไปมเหสี ความดีมันต้องจีรังอยู่แล้วลุกขึ้นพระเจ้าค่ะเจ้าห้องอย่าให้ บ่ต้อง โศกเศร้าโศกกาผิดหวังเทียเดียว มันบ่ตายหรอก อกหักก็คือดังหักได้พระมเหสี จังดังหักมันจังแปรแลบแซบอยู่